สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ สวัสดีเช้าวันหยุดเลยนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวสูตรงบน้อยนะคะ สูตรนี้นะคะเน้นและย้ำเลยนะคะ เผื่อฟุกเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าต้องวัดดวงวัดใจละค่ะ ขนาดตัวเด่นสองตัวสามตัวยังไม่เข้านะคะ ทุกคนสูตรนี้นี่เป็นสูตรวัดดวงวัดใจนะคะ ใครชอบก็จัดไปแต่ว่าถือว่าหลุดมาหลายงวดแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็มีข้อสังเกตนะคะจากที่ สามตัวที่มันให้นะคะสามตัวที่มันให้ ตลอดเลยนะคะสามตัวที่มันให้เนี่ยจะมีตัวเด่นไม่หนึ่งตัวก็สองตัวนะคะสามตัวของสูตรงบน้อยนะคะ สูตรงบน้อยเนาะไม่มันจะมีตัวเด่นไม่สองตัวก็หนึ่งตัวงวดก่อนนี่ก็น่าเสียดายมากนะคะ แอดให้สี่ศูนย์สามใช่ไหมคะสูตรมันให้สี่ศูนย์สามเนาะถ้ามันให้ศูนย์หรือว่าให้สามนี่โอกาสเข้าเราได้เลยนะคะเราได้เม็ดเดียวทันทีเลยแต่ว่านะคะมันดันให้สี่ตัวที่ไม่มีนี่สินะคะแล้วสี่ก็ดังมากนะคะอันนี้เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์ดูนะคะท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะทุกคน แล้วก็นะคะ เออฝากกดถูกใจเยอะๆนะคะจะได้เปิดการมองเห็นเนาะเวลาเราทำหวยทำเลขนะคะมันจะโดนปิดกั้นค่ะปิดกั้นแล้ว เอฟ ซี จะไม่เห็นช่องนะคะทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่านะคะเลขเลขอันนี้ก็ชอบชนกับเลขดังนะคะเลขเม็ดเดียวเนี่ยค่ะสูตรชนกันกับเลขดังตลอดเลยนะคะ แล้วชนกันก็จะไม่มานะคะงวดนี้เราต้องรอดูก่อนนะคะว่าเลขดังอะไรทุกคนแล้วมันดังอะไรก็พินิจพิจารณานะคะถ้าชนกันหลายสำนักก็มาบอกแอดหน่อยนะคะหวยดังนะคะหวยลาวพัฒนา รู้สึกว่าหวยดังหวยลาวพัฒนามันไม่ค่อยออกนะคะทุกคน เหมือนอาทิตย์นี้เลขจะลงต่ำเลยนะคะเลขจะลงต่ำค่ะทุกคนเลขไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะลงมาต่ำเตี้ยเลยนะคะถือว่ากลางๆต่ำเลยล่ะค่ะนี่สองศูนย์ห้าสามสองนะคะหรือมันจะโละเจ็ดแปดเก้าทิ้งแล้วนะคะเพราะว่า หรือมันจะ มาทางโซนนี้นะคะส่วนเลขเด่นของเรานะคะเลขเลขเลขไหลนะคะท่านที่ยังไม่ได้เลขไหลของทางช่องนะคะเดือนมกราคมแอดเปลี่ยนใหม่แล้วซึ่งใช้ไหลดีมากเลยนะคะเลขไหลดีมากเลยนะคะดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะตอนนี้ไหลของเราใช้สอง สาม สี่ยังไงไหลก็มานะคะยังไงไหลก็มาแอดว่าไม่ไม่น่าจะพลาดนะคะไหล เผลอๆนะคะ เผลอๆไหลจับคู่กันเองอีกนะคะ เผลอๆไหลจับคู่กันเองอีกนะคะ ไม่แน่เด้อนี่เด้อ เลขต่ำเหลือเกินนะคะ นี่สองสามสี่นะคะ เห็นไหมจับคู่กันมาแล้ว อันนี้เป็นเลขไหลของทางช่องนะคะ นี่ไหลเดือนมกราคมนะคะ นี่ไหลเดือนมกราคมออก อ่านออกบอนอนี่วันที่ยี่สิบเจ็ด สองสามสี่นะคะ เราใช้ไหลนี้กันแล้วนะคะ สองสามสี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าแอดจะจับคู่ตัวไหนในสูตรอันนั้นนะคะ มันเริ่มเดินแล้วนะคะ ถ้าใช้สองสามสี่ ถ้าใช้มาตั้งแต่เดือนมกรานะคะ ทุกคน สองสามสี่ ใช่ไหมคะ สองสามสี่เนาะ ห่วย มันบ่ทันเลยหลุดเด้ มันเพิ่งจะมาหลุดงวดนี้เองนะคะ สองสามสี่ ถ้าใช้สองสามสี่เดือนมกรานะคะ สองสามสี่เดือนมกรา เนี่ยค่ะทุกคน สองสามสี่ค่ะทุกคน ยังไงวันจันทร์นี้ก็ต้องมีสองสามสี่มาแน่นอนนะคะ สองสามสี่ แต่ว่าสองติดดับดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ เน้นและย้ำเด้อดับชนเด่นให้เลือกเด่นค่ะ เอาเรามาเข้าแนวทางเม็ดเดียวของเรานะคะ งวดก่อนนี้สี่ก็ดังมากๆนะคะ สี่ดังมากๆเลยแล้วก็ไม่มานะคะ รอดูงวดนี้เนาะ จะเป็นยังไงวันจันทร์วันปราบเซียนแถมเป็นวันโกนด้วยนะคะ วันจันทร์วันโกนนะคะ ทุกคน เอาสูตรงบน้อยนะคะ งบน้อยจับเลขต่ำนะคะ งบน้อยจับเลขต่ำเลย แล้วก็จับตัวเดิมนะคะ นี่นะคะ นี่เนาะ เห็นชัดเจนนะคะ ทุกคน ชัดไหมคะ เดี๋ยวมันจะไม่เห็นวันที่เนาะ เดี๋ยวขยับออกมานิดนึง ไปเปิดไมค์ไหมเนาะ งวดนี้นะคะ สูตรวันที่ยี่สิบเจ็ด สูตรนิ่งค่ะ แต่เลขลงต่ำนะคะ แอดทำได้เลขต่ำมากเลย แล้วก็เบิ้ลค่ะทุกคน โอกาสเบิ้ลสูงมากนะคะ โอกาสเบิ้ลสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็สองโอกาสที่จะดับไม่อยู่เยอะมากเลยนะคะ โอกาสที่จะดับไม่อยู่เพราะว่าดับชนเด่นเลยนะคะ ทุกคน ทำไมถึงดับไม่อยู่ตีเพราะว่า ห่วย แอดคิดได้ไปทางไหนก็มีแต่สองนะคะ ทุกคนไม่รู้จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูเลขเด่นเลขดังที่ เอฟ ซี ไปหามาก่อนนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะ เอาถ้ามันเอาอยู่ก็ดีใจไปนะคะ เผลอๆอาจออกตัวเดิมนะคะ สองสามนะคะ โอกาสสูงมากเลยที่จะออกตัวเดิมนะคะ ไม่ตัวเดิมก็อาจจะเป็นสองสองสองสาม เอ้ย ไม่ตัวเดิมก็อาจจะเป็น สองสองสามสามประมาณนี้แหละค่ะเลขถ้ามาหากินข่อยนี่แหละข่อยเตะเขาโกเจ้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์นะคะ ทุกคนวันจันทร์ สูตรงบน้อยนะคะ ให้ไปที่สี่เม็ดเดียว สี่ศูนย์สี่สาม สูตรอยู่ที่เดิมนะคะ แต่จะเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ถือว่าเลขลงต่ำเลยค่ะทุกคน แต่ไม่รู้มันจะต่ำตามสูตรเออนี้ไหมนะคะ สี่ศูนย์สี่สามนะคะ สี่ศูนย์สี่สาม สามตัวก็ให้ตัวเดิมเลยนะคะ สี่ศูนย์สาม แต่ว่าสี่ตัวนะคะตำแหน่งเปลี่ยนนะคะนี่มันให้สองศูนย์สามสี่ถือว่าต่ำนะคะ นี่เห็นไหมงวดก่อนนี่คะนางให้สี่ศูนย์สามนะคะหวยมาทั้งศูนย์ทั้งสามเลยนะคะเสียดายนะคะที่งบน้อยนะคะเม็ดเดียวเนาะมันให้เรานะคะมันให้เราสี่นะคะงวดนี้ก็เหมือนเดิมแสดงว่าหวยต้องมีสี่มีศูนย์มีสามถือว่าเลขต่ำค่ะทุกคนนี่เห็นไหม ทุกคนสังเกตดูสามตัวนะคะตัวเด่นมาสองตัวเกือบทุกรอบเลยนะคะสูตรใหม่นี้นะคะเดี๋ยว อันนี้ก็เข้าสี่สองนะคะเห็นไหมนี่สี่หกสองอันนี้เข้าศูนย์หกนะคะ อันนี้ให้เก้ามาหกนะคะทุกคน อันนี้ให้สี่ศูนย์สามนะคะสี่ศูนย์สามนะคะสี่ศูนย์สามมันมาศูนย์กับสาม แต่ว่างบน้อยในสูตรนะคะมันให้แอดสี่ค่ะทุกคนงวดนี้ก็ให้สี่เหมือนเดิมนะคะหรือว่าหวยจะมาศูนย์สามค่ะทุกคนนี่มันให้แอดสี่เหมือนเดิมนะคะสี่ศูนย์สี่สามนะคะเอาขอให้สี่มานะคะแต่ขนาดช่องเราตอนนี้สี่ก็ยังชนเยอะแล้วนะคะสี่ชนอาจารย์ปัญญา สี่ชนเลขไหลนะคะสี่ชนหลานนะคะหลานก็เด่นสี่ศูนย์เจ็ดนะคะตัวนี้คือสี่ศูนย์นี่ชนกันกับหลานสองตัวเลยนะคะ ชนเลขไหลนะคะตอนนี้สี่ชนกันแล้วหลายสูตรเลยนะคะ สี่ขนาดแค่ชนแค่ช่องเรานะคะแค่ช่องเราก็ยังเยอะแล้วนะคะรอดูรอดูแนวทาง ว่าเลขดังจะมาตัวไหนนะคะถ้ามีสี่นี่เมื่อเขาก็ตัดออกหมดแล้ว เลขดังอันตรายนะคะทุกคนก็รอดูชุดสรุปอีกทีเนาะเอามาดูยี่สิบยี่สิบเอ่อยี่สิบเออมาดูเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียว เม็ดเดียวนะคะตัวเจาะค่ะทุกคน โอ้งวดก่อนสีดังไม่มาจะมางวดนี้บ่ค่ะนี่นะคะสี่วันจันทร์ซึ่งเป็นวันโกนนะคะสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามซึ่งหวยลงต่ำนะคะ ชนกันเยอะเลยนะคะสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามนะคะเอ้ยสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามค่ะเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะเดี๋ยวสูตรหลักเราต้องเอาสอง สาม สี่ขึ้นแล้วนะคะกำลังทำตัวประกบอยู่นะคะเดี๋ยวทยอยลงแนวทางแล้วก็ตอนเย็นเจอกันกับชุดสรุปนะคะเลขเด่นล่างลาวนะคะเลขเด่นล่างลาวจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขนะคะสำหรับ เด่นล่างลาวนะคะเด่นล่างลาวสูตรใหม่นี่เด็ดค่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ